พระเยซูตรัสว่าประชากรของเรา พวกคุณต้องละทิ้งวิถีเก่าเสีย จงโปร่งใสและซื่อตรง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู เราต้องการพูดคุยกับเจ้า เราจะใช้เจ้าได้อย่างไรหากเจ้าไม่มีข้อบกพร่อง เราจะเชื่อมโยงความรักอันไม่มีเงื่อนไขของเราเข้ากับความเหมือนกันได้อย่างไร หากพื้นที่ที่เหมือนกันนั้นไม่มีข้อผิดพลาด ใช่แล้ว นี่คือความจริงที่ว่า เมื่อเจ้าตัดสินผู้อื่น เจ้าควรตัดสินตัวเองก่อน เพราะมันจะกลับมาหาเจ้า แม้ว่าหน้าที่ของเจ้าคือการช่วยเปิดเผยบาป แต่เจ้าก็ยังต้องถูกเปิดเผยเช่นกัน ดังที่พวกเขากล่าวไว้ว่า เมื่อเจ้าชี้นิ้วไปที่ใคร นิ้วสามนิ้วจะชี้กลับมาที่เจ้า และนิ้วเดียวจะชี้ไปที่พี่น้องของเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่เหล่านักบวชเลือกที่จะเงียบ เพราะพวกเขาเห็นตัวเองอย่างชัดเจน กระนั้นเจ้าก็ไม่สามารถเงียบได้ เพราะเจ้าเป็นทั้งยามเฝ้าดูและผู้เลี้ยงแกะ เจ้าต้องเรียกร้องและเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นที่ขัดขวางมนุษยชาติ จากการดำเนินชีวิตในสวรรค์บนดิน ด้วยเหตุนี้เจ้าจึงต้องระมัดระวังและเคร่งครัดเป็นพิเศษต่อข้อบกพร่องที่เราชี้ให้เจ้าเห็น เรารู้ว่าเจ้ากำลังสั่นไหวอยู่ภายในนะแคล เรารู้ว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรบางครั้งบทเรียนเรื่องความถ่อมใจเหล่านี้ ต้องลึกซึ้งและลึกขึ้นไปอีก ไม่มีใครจะรู้ถึงขอบเขตของบาปของตนเองจนกว่าจะถึงสวรรค์ ในช่วงเวลาแห่งชะตากรรมนั้นเมื่อทุกสิ่งถูกเปิดเผย อย่างไรก็ตามบาปที่ได้สารภาพแล้วจะไม่ถูกพบในที่นั่นสิ่งที่จะปรากฏขึ้นเพื่อกล่าวโทษเจ้าคือบาปที่ไม่ได้สารภาพ และไม่ได้กลับใจ มันจะดีกว่าไหม ที่จะถูกกล่าวโทษในตอนนี้ ที่รักแทนที่จะเป็นในตอนนั้น เราช่างเกลียดที่ต้องเห็นเจ้าทนทุกข์เช่นนี้ แต่กระนั้นมันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการชำระล้าง ไฟแห่งการหลอมรวมกำลังหลอมทองคำที่จะถูกปั้นแต่งเป็นภาชนะบนโต๊ะของกษัตริย์ เจ้าจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้และแบ่งปันต่อสาธารณะ เพื่อที่เราจะสามารถเยียวยากรณีที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งเจ้าก็ใกล้เคียงกับพวกเขาอยู่ เจ้ารู้ดีว่าสิ่งที่เราพูดคือความจริง เพราะหากพระคุณเหล่านี้ถูกมอบให้แก่คนบาปที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาก็คงกลายเป็นนักบุญไปแล้วในตอนนี้ แต่เจ้าก็ยังคงต่อสู้ดิ้นรน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะเจ้ายังไม่ได้ปล่อยวางตัวตนของเจ้าอย่างหมดจดหรอกหรือ ไม่ใช่เพราะเนื้อหนังของเจ้าดื้อรั้นยึดติดกับวิถีทางเดิมๆหรอกหรือ ไม่เป็นไร เจ้าก็มีเพื่อนร่วมทางมากมาย และนั่นคือเหตุผลที่เรากำลังใช้เจ้า แต่ยิ่งคุณรักผู้อื่นมากเท่าไหร่ ความเมตตาจะชำระล้างและปกป้องคุณมากขึ้นเท่านั้น อย่าละทิ้งการป้องกันความรักของคุณเลย เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นประตูบานใหญ่จะเปิดออกและเหล่าปีศาจจะเข้ามาทรมานเจ้า ด้วยสิ่งที่เจ้ารังเกียจในตัวเอง และกำลังต่อสู้อยู่ มันเป็นเพราะว่าเจ้าได้รักอภัยและร้องเรียกหาเรา เราจึงรีบเข้ามาโอบกอดเจ้า แม้เจ้าจะเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตม ซึ่งจะถูกชำระล้างเมื่อเราโอบเจ้าไว้ในอ้อมแขนของเรา แคล อย่าให้ความเศร้าโศกจากบาปของคุณมาครอบงำคุณไปเสียก่อน หนทางของคุณสำคัญกับเรามาก เพราะคนอื่นจะได้เห็นว่าคุณก็เปราะบางและเสื่อมทรามเพียงใด คุณก็มีแนวโน้มที่จะถูกสิ่งรบกวนและเอาแต่ใจตัวเอง ทุกข้อบกพร่องเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี แต่ผู้คนในคริสตจักรกลับสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีพยายามปกปิดทั้งหมดไว้ภายใต้เปลือกนอกที่ยอมรับได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการเลยประชากรของข้า ข้าไม่ได้กล่าวไว้หรือว่าจงสารภาพบาปต่อกันและกัน แต่ทำไมพวกเจ้ายังคงปกปิดไว้มากมาย ทำไมพวกเจ้าถึงปกปิดสิ่งเหล่านี้ด้วยเปลือกนอกของความศรัทธาทำไมคุณไม่จริงใจกับพี่น้องของคุณล่ะ ทำไมคุณไม่ให้พวกเขาเห็นภายในที่ยอมรับไม่ได้นี้ล่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขากำลังพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน้าพวกเจ้า พวกเขากำลังทนทุกข์จากโรคนี้เช่นเดียวกับที่เจ้าเป็น แต่เมื่อเจ้าสารภาพข้าก็จะรักษาเจ้า เมื่อเจ้าร่วมแบ่งปันความอ่อนแอกับผู้อื่น ข้าจะรีบไปฟื้นฟูเจ้า นั่นคือเป้าหมายทั้งหมดของข้า เพื่อช่วยให้คนบาปพ้นจากตัวเอง และเตรียมตัวไปสู่สวรรค์ เราอาจจะไม่สามารถทำให้เจ้าสมบูรณ์แบบบนโลกนี้ได้ แต่หากข้าสามารถพาเจ้าไปถึงจุดที่มีความสำนึกผิดในการกระทำผิดของเจ้า เราก็ได้เดินทางมาถูกทางแล้ว ส่วนที่เหลือจะรอเจ้าในสวรรค์ ข้าไม่ได้พูดสิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้คุณท้อแท้ แต่เพื่อให้กำลังใจคุณต่างหาก มันไม่ใช่งานหนักและน่าเบื่อที่ต้องแสดงภาพลักษณ์ที่สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาหรือ ปีศาจไม่ได้ทำให้คุณท้อแท้ โดยการกล่าวหาว่าพวกเจ้าเป็นคนเสแสร้ง เพราะพวกเจ้าเองก็มีความผิดเหมือนกับคนอื่นๆหรือ ข้ากำลังพยายามปลดปล่อยพวกเจ้าจากวงจรของความศรัทธาตนเองที่ผูกมัดพวกเจ้า เพื่อที่คนอื่นจะได้รักและยอมรับพวกเจ้า ภายนอกผู้คนจะยอมรับและให้เกียรติพวกเจ้า แต่ภายในพวกเขากลับรู้สึกอิจฉา เพราะพวกเขาไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่พวกเจ้าปรากฏให้เห็น มันไม่ทำให้พวกเจ้าไม่สบายใจหรือประชากรที่รักของข้า มันควรจะทำให้พวกเจ้าไม่สบายใจอย่างยิ่ง มันควรจะทำให้พวกเจ้ารู้สึกกังวลมากทีเดียว ลงมาจากหอคอยงาช้างของพวกเจ้า และให้คนอื่นได้เห็นสิ่งสกปรกใต้เล็บของพวกเจ้า ไม่ใช่เพื่อให้พวกเขาคิดน้อยลงเกี่ยวกับพวกเจ้า แต่เพื่อปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ว่าพวกเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าพวกเจ้า เจ้ารู้ไหม เมื่อพวกเจ้ามีชีวิตที่โปร่งใสเช่นนี้ พวกเจ้ากำลังปลูกเมล็ดแห่งความหวังในชีวิตของผู้คน ผู้กล่าวหาพี่น้องไม่เคยหลับไหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำงานโดยส่งปีศาจของเขามาทำลาย ทำให้ผู้คนเสียศักดิ์ศรี ลดคุณค่า และทำลายความหวังของมนุษย์ ข้าต้องการให้พวกเจ้านำแสงสว่างเข้าสู่โลกนี้ ไม่ใช่โดยการเปิดเผยทุกสิ่งที่สกปรกของพวกเจ้า แต่โดยการยอมรับว่าพวกเจ้าคือใครจริงๆต่อหน้าผู้คน ว่าพวกเจ้าไม่ดีไปกว่าคนอื่น และมันต้องใช้ราคาเดียวกันในการไถ่พวกเจ้าเหมือนกับคนขอทานที่ต่ำต้อยที่สุดบนถนน เมื่อพวกเจ้ายืนอยู่ในจุดนี้และมองเห็นตัวเอง พวกเจ้าจะเห็นค่าอย่างชัดเจน การมองเห็นของพวกเจ้าจะใสสะอาดและชีวิตของพวกเจ้าจะเริ่มเปลี่ยนไป เพราะพวกเจ้าได้พยายามรักข้ามากกว่ารักตัวเอง และการนำเสนอตัวตนที่มีความยึดมั่นในความถูกต้องของตัวเอง ข้าไม่ได้ตำหนิพวกเจ้า ข้ากำลังขอให้พวกเจ้าพิจารณาตัวเองใหม่ ว่าพวกเจ้าคือใครต่อหน้ามนุษย์และพระเจ้า นี่คือวิธีที่คนยากจนและแตกสลายจะค้นพบข้า ความเล็กของพวกเจ้าเหมือนกับมือของเด็กน้อยที่ยื่นออกไปพร้อมกับพูดว่า ดูสิ พระอาจารย์กำลังเรียกคุณ อย่ากลัว พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยเรา เราเป็นลูกเล็กๆของพระองค์ และพระองค์อ่อนโยน รักและให้อภัยเสมอ อย่าท้อแท้จากบาปของพวกเจ้า จับมือข้าเถอะมาหาน้ำพุแห่งความรัก การรักษาและชีวิตนิรันดร์ มาสิ อย่ากลัวไป พระองค์กำลังรอคุณอยู่ เราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ถ้าพูดตามความเป็นจริง แคล เมื่อเจ้ายืนต่อหน้าข้าและยอมรับตัวเองว่าเป็นใคร จากนั้นเจ้าจะยืนต่อหน้าผู้คน และเผยให้พวกเขาเห็นว่าเราคือใครมันง่ายมาก เด็กเล็กก็ทำได้ แต่ผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อผู้อื่นต่างหากที่ขัดขวางเรา สิ่งนี้ไม่สามารถสำเร็จได้เพียงแค่คำพูดเท่านั้น เจ้าจะไม่สามารถพูดได้แค่ พระเจ้าทรงทำทั้งหมด หรือพระองค์ทรงทำมันไม่ใช่ข้า นี่คือท่าทีภายในที่ถูกสร้างขึ้นจากการเผชิญหน้ากับตัวเองในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ซึ่งข้าจะมอบให้กับเจ้าการเผชิญหน้านี้ แม้ว่าจะเป็นการทำให้ละอายใจมาก แต่จะเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณในลักษณะที่ความดีของข้าฉายแสงออกมาจากพวกเขา พวกเขาหายไปจากตัวเอง และข้ากำลังส่องแสงออกมาจากพวกเขา พวกเขาได้ยอมแพ้การพิสูจน์ตัวเอง การปกป้องตัวเอง และปล่อยวางทุกสิ่งที่ปกปิดไว้ ตอนนี้พวกเขายืนต่อหน้าข้าและผู้คนในชุดขาวสะอาด ซึ่งถูกชำระด้วยโลหิตของข้า คำพูดไม่จำเป็นหรือสามารถโน้มน้าวได้ แม้ว่าพวกเขาจะให้เครดิตทั้งหมดกับข้า เว้นแต่จะมีความเชื่อที่แท้จริงและลึกซึ้งในใจ ชายและหญิงมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าที่เจ้าจะเข้าใจ พวกเขามีความสามารถในการสัมผัสถึงจิตวิญญาณ และพระวิญญาณของข้าก็เป็นพยานว่า คนนี้ได้พบกับพระอาจารย์แล้ว คนนี้เคยอยู่บนล้อปั้นดิน คนนี้ถูกบดขยี้จนกลายเป็นฝุ่นละเอียดและฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ในน้ำแห่งชีวิตใหม่ คนนี้รู้จักพระองค์ แล้วทำไมข้าถึงยกหัวข้อนี้ขึ้นมา เพราะว่าพวกเจ้าประชากรของข้าต้องปล่อยวางวิธีเก่าๆ หน้ากากเก่าๆ และการปกปิดที่พวกเจ้ามักใช้กับผู้คนมาหลายปีแล้ว ตอนนี้พวกเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าข้าแล้ว พวกเจ้าเป็นตัวแทนแห่งความรักของข้าไปยังมนุษย์ และพวกเจ้าต้องสะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจและความอ่อนน้อมของพวกเจ้า ว่าพวกเจ้าได้อยู่ในที่ประทับของข้าแล้ว ที่พวกเจ้ารู้ทางไปยังห้องของข้า และสิ่งที่รอคอยทุกคนที่มาที่นั่นคือ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การรักษาและการชำระล้าง อย่ากลัวไปเลยประชากรของข้า อย่ากลัวที่จะนำผู้อื่นมาหาข้าโดยการเป็นตัวของตัวเองต่อหน้าข้า ทำเช่นนี้แล้วพวกเขาจะวิ่งเข้ามาหา พวกเขาจะเห็นสิ่งที่แตกต่างในตัวพวกเจ้า สิ่งที่แท้จริง สิ่งที่ไม่ใช่จากโลกนี้ พวกเจ้าขุดทองขึ้นมาและผ่านการหลอมจากไฟของผู้หลอมทองแล้ว และพวกเจ้ารู้จักพระองค์ เมื่อพวกเจ้าจงรักภักดีทำเช่นนี้ พวกเขาจะรีบวิ่งเข้ามารู้จักข้า